มะตูมเตชินท์สุดความประทับใจได้เจอซุปตาดังนิสัยดีหล่อน่ารักมาก เป็นซุปตาคนดังที่ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนก็เป็นที่รักของแฟนๆและผู้คนที่ได้พบเจอเสมอเลยแหละค่ะสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุลหรือแบมแบมGOT7ล่าสุดมะตูมเตชินท์ได้เล่าความประทับใจเมื่อได้มีโอกาสเจอกับแบมแบมที่ประเทศเกาหลีพร้อมลงแคปชั่นว่ากราบขอบพระคุณเจ้าบ้าน @BamBam1A ที่ออกมาเลี้ยงข้าวพี่กับเพื่อนๆที่เกาหลีขนาดซ้อมคอนเสิร์ตหนักทุกวันยังแวบมาให้พี่รบกวนจนได้ขอบคุณน้องมากๆนะแบมเป็นซุปตาที่โคตรน่ารักและไม่ถือตัวเลยเป็นการกินข้าวด้วยกันที่ประทับใจมากแบมเป็นเจ้าบ้านที่ดีพากินเมนู local สุดๆชอบซุปดักแด้มากขอบคุณที่ทำให้การมา fashion week ที่เกาหลีของพี่สมบูรณ์แบบมากขึ้น ขอบคุณที่บอกจะเลี้ยงข้าวพี่และน้องก็ทำตามคำพูดและขอบคุณที่ให้เกียรติดีเจตัวเล็กๆอย่างพี่นะครับแบม แถมยังให้คำแนะนำเรื่องการมาเดินแบบที่นี่ของพี่ด้วย ยังไงดีเจมะตูมขอฝากตัวด้วยกับน้องด้วยละกันนะครับ รุ่นพี่แบมแบมฮ่าฮ่าฮ่าเห็นตอนกินข้าวเรายังแซวกันเรื่องคอนเสิร์ตน้องกันเลยว่าบัตรจะโซเอาไหมพี่บอกเพิ่มรอบรอได้เลยยังไงก็หมดเป็นยังไงวันนี้หมดเกลี้ยงไม่กี่นาทีเชื่อพี่ยังฮ่าฮ่าฮ่าเจอกันวันคอนเสิร์ตน้องนะครับพี่รู้ว่าแบมตั้งใจกับคอนเดี่ยวนี้มากและเชื่อได้เลยว่ามันจะต้องออกมาอย่างดีมากแน่นอนแบมแบม fighting Love and Lost Support at away นะปอลอแอบจิกหนังไก่ของพี่ไปด้วย1ซองเป็นบุญของพี่มากที่น้องชอบ แค่แบมบอกอร่อยพี่ก็พร้อมซื้อโรงงานทอดหนังไก่เพิ่มเพื่อน้องแล้วนะครับฮ่าฮ่าฮ่าและที่สำคัญขอบอกแบมแบมหน้าสดหล่อมาก See you again real soon bro.